แม่เจ้าแอฟทักษอร สองพันยี่สิบเอ็ด กับแอฟทักษอร สองพันเจ็ด วงเลยตรงไหนที่ต่าง ต้องยกมือทาบอกแบบรัวๆกันเลยทีเดียว หลังได้เห็นภาพล่าสุดที่แฟนๆของสาวแอฟทักษอรกำลังให้ความสนใจ และแชร์กันว่อนอยู่ในตอนนี้ กับภาพย้อนอดีตไปเมื่อปี สองพันเจ็ด ครั้งสาวแอฟร่วมแสดงภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคแรก ซึ่งสวยซึ้งชวนตะลึงมากๆที่สำคัญ เมื่อนำภาพเมื่อปี สองพันเจ็ด มาเปรียบเทียบกับภาพในปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องยอมรับว่าแม้เวลาจะผ่านมายาวนานกว่า สิบสี่ ปีแล้ว แต่ก็แทบหาความแตกต่างไม่เจอเลย สาวแอฟยังสวยเหมือนเดิมเป๊ะๆ สำหรับภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล สาวแอฟทักษอรรับบทเป็นมณีจันทร์ พระอัครมเหสีในสมเด็จพระนเรศวร ภาพยนตร์มีทั้งหมด หก ภาค ใช้ทุนสร้างกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท ประกอบไปด้วยภาค หนึ่ง องค์ประกันหงสา ภาค สอง ประกาศอิสรภาพ ภาค สาม ยุทธนาวี ภาค สี่ ศึกนันทบุเรง ภาค ห้า ยุทธหัตถี และภาค หก อวสานหงสา ขอขอบคุณภาพแอฟทักษอร ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ